หมานกันทุกคน ดอกใหญ่ๆ เท่าจาน อู้ จังนี่ล้นกะต่า
ปวกว่า
เอา ลุยเลย หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว
หมานแล้ว
อุ้ย ออกหมู่ใหญ่เลย
หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่
ได้เก็บ ได้เก็บกันทุกคน
เอา
เก็บทุกคน ทุกคน
โอ้ ขุดเลย
หมาน
กำลังงามเลยครับ กำลังงามเลย
อย่าหยาดกันเด้อ เก็บไผเก็บมันเด้อ
เออ เก็บไผเก็บมันน่ะเหรอ
กำลังงาม กำลังงาม
กำลังงาม กำลังงาม กำลังงาม เดี๋ยวสิให้เอง ถ่ายก่อนจ้า ถ่ายก่อน
ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน
เอา
พุ่นยังเอากะต่าตั้งจ้องไว้อยู่หม่องเก็บทีแรกนั่น นี่สินำหากะต่าเห็นบ่นี่ เอากะต่าหมายไว้อยู่ อุ้ย คู่นี้เห็นแต่สุดยอดครับ
สุดยอดเลยจ้า
เก็บพี่เพิ่นก่อน พี่เพิ่นกำลังงะ เอ้ย สองดอกนี่ก็แกงอิ่มแล้วนี่ สุดยอด น้องเพิ่นอยู่ใต้ กางฮ่มให้น้องเพิ่น อุ้ย แต่ละดอกครับ
ออนซอนอีกล่ะ แต่ละดอก
แต่ละดอกเห็ดป่านี่
ยายอาจออนซอนคักเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง
สี่ไข่คุ้มเลย
สี่จุ่มนี่สี่ดอก
เบิ่งแต่ คุ้ม เบิ่งขา
คุ้มเลยจ้า
พ่ออีแม่ขา
เนาะ
สี่ดอก สี่ดอกนี่หมอใหญ่
ออนซอน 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 ออนซอนบ่พี่น้อง ออนซอนในยายอาจบ่ สี่ดอก คุ้มเลยค่ะ
ออกอยู่หม่องจอดรถเลยครับนี่ ว่านหมู่เขาเจ้ามาจอดเต็มบ่เห็นจูมมัน โอ้ เหลืองหมู่หนึ่งเลย
เพราะว่าเห็ดออกแท้ ของแท้ ของแท้
ของแท้ว่ะ
มาฮอดก็เติมพลังก่อนพี่น้อง กองทัพต้องเดินด้วยเท้า แต่ต้องอิ่มด้วยท้อง
นี่โอ้บ่นั่ง ยายอาจก็บ่นั่งคือกันเลย
นี่พาพี่น้องมาป่าคะนา สำรวจป่าคะนา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พ้อกันอยู่โคกอยู่ป่า พาพี่น้องเดินทางไกลแล้วมื้อนี้ มาเลาะเบิ่งบ้านคะนาเนาะครับ เขาว่าเห็ดละโงกออก
เอาสิพ้อบ่เนาะ
ครับ ไปลุ้นนำกันครับว่าตาเพ็งกับยายอาจสิหมานบ่มื้อนี้
สิพ้อบ่เห็ดละโงก ไปจ้า
นี่พาทีมงานมาหลายคือเก่าแล้วครับ โอ้ ลม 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 ดอกแรกแหกหมานเป็นเห็ดเผิ้งแดงซี่ครับ เห็ดปวกพี่น้อง อู้ ดอกงามคัก แต่บ่มีหมู่
มีโปแม่หานบ่เนาะ
อีพ่ออีแม่เห็ด
พ่ออีแม่เห็ด อุ้ย
เข้ากะต่าหลมบ่ล่ะพี่น้อง
เห็ดเผิ้ง โอ้ย เห็ดอิหยังกะดอกอันนี้
เข้ากะต่าหลม
เข้ากะต่าหลมบ่ล่ะ ดอก
เผิ้งคัก
ดอกเดียวแกงอิ่มหมดบ้าน <laughs> กี่ครับลูก
เผิ้งกินบ่ล่ะ
แม่น
แม่น
นี่แหละพ่อ
อุ้ย
มาเบิ่งเห็ดไง
เผิ้งยักษ์ เผิ้งยักษ์
เห็ดเผิ้งยักษ์
สามดอก
เบิ่งนั่น
อุ้ย
กึบเลยว่ะพุ่น
ดึงบ่ออกเลย
มันคา
ใหม่
มันขึ้นติดฮากก็ติดต้นไม้
อย่าว่าลีลาเด้อพี่น้อง
เบิ่งท้อง เบิ่งท้อง
หายท้อง
โอ้ย
กำเต็มมือเลย อึ๊บ อึ๊บ
อึ๊บ
อุ้ย คือคัก นี่ ขึ้นแน่จ้ะ
เห็นหน้าบ่ตาเพ็ง
บ่ เอาคือดี อุ้ย บังเฮาโต
สุดยอดเลย
กะต่าน้อยหรือดอกเห็ดใหญ่เนาะพี่น้อง ลงกะต่าบ่หลม
ลงกะต่าบ่ได้ <laughs> ลงกะต่าบ่หลม เต็มปากกะต่าอาญะ
ดอกเดียวเหลือกะต่า
<laughs> เต็มปากตาอาญะเลยพี่น้อง
โพดโพเห็ด <laughs> เอาปวกเขาแล้วครับ มือสองดอก
นี่เริ่มออกใหม่บ่เนาะ
ออกใหม่แล้วงวดนี้ เมื่อก่อนเขาเจ้าหาบกันแล้ว
แม่น
เอาให้ได้ตันนะครับ
มันล่ะ
สิพ้อหมู่มันบ่
พ้อ พ้อ
มีดก็เอาแลกเห็ดดอกใหญ่เหรอ
<laughs> มีดตาเพ็งเอาเปลี่ยนกับเห็ดดอกใหญ่ <laughs> พ้อคือเขาคือกัน เห็นบ่ งามบ่ งามบ่
พุ่นดอกหนึ่ง ดอกใหญ่
พุ่นดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกคำจานอีกแล้ว
ได้มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ
พอจัก 10 ดอกนี่เต็มตาเลยเนาะ
แม่นจ้ะ สะออน งาม
ตัวนี้เป็นแม่โปมันตินี่
เนาะ
ลูกแองามกว่า ตัวนี้เป็นแม่โป แม่หาน พุ่น ทางพุ่นข้อหักข้อหอย บ่หอยนั่นเด้ บ่หอยนอนแรงๆ บ่หอย
หอยเดือเป็น
หอยเดือเป็นกินขา เลยดอกนั้น บ่วิดกระตองขาสั่นดอกนั้น
โอ้ย งาม
ๆ เก็บดอกใหญ่แล้วก็เอามีดแลก หายแล้วมีด บ่มีมีด
นี่
พ้อเห็ดปวกห้าดอกครับ มีดหาย ปวกขาวเพิ่นเริ่มออกใหม่ ไข่เห็ดละโงกครับ
โอ้ ไข่แล้วเด้อพี่น้อง
กำลังไข่ กำลังไข่
ไข่ มันๆ ล่ะ สุดสวยเลย
นะ นี่คือกำลังงามๆ เลยครับ เนาะ นี่โผล่แล้ว
นี่โผล่แล้ว
มีห้าดอก
เด้อพี่น้อง สาม มาแล้วเด้อพี่น้อง
สามจุ่ม สองไข่
เห็ดปวกว่ะ
เอา ลุยเลย เอา มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ย ออกหมู่ใหญ่เลย
หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่
ได้เก็บ ได้เก็บกันทุกคน
เอา
เก็บทุกคน ทุกคน
โอ้ พูดเลย
มัน
กำลังงามเลยครับ กำลังงามเลย
อย่าหยาดกันเด้อ เก็บไผเก็บมันเด้อ
เออ เก็บไผเก็บมันน่ะเหรอ
เออ แล้วมาถ่ายในของพ่อใหญ่นั่นบ่กี่ดอกหรอกค่ะ
กำลังงาม กำลังงาม
กำลังงาม กำลังงาม กำลังงาม เดี๋ยวสิให้เอง ถ่ายก่อนจ้า ถ่ายก่อน
ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน
เอา
โอเค
เอา เก็บ
เก็บ เก็บ
เก็บป้าน้อยเก็บ
เก็บ อ่ะ เก็บ เอาเลย
เอา เก็บ เก็บ
พ่อใหญ่สันเราได้บ่กี่ดอก อย่าไปหาเรา เราคนป่า
โอ้ย อย่าโลด บ่ได้ว่ากัน
เนี่ย พออยู่หุ่นงามๆ เออ งามจังซี่แหละ เออ
ใส่ได้
โอ้ย
เอียงเหรอ
ทะเลิน
ปล่อยเลย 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 ออกหมู่ใหญ่ ออกกว้าง
ออกหมู่ใหญ่
พุ่นยังเอากระตาตั้งจ้องไว้อยู่หม่องเก็บที่แรกนั่น ฮะ นี่สินำหากระตาเห็นบ่นี่ เอากระตาหมายไว้อยู่
ไป ไป ไป
ออกหมู่ใหญ่แฮงครับ ออกหมู่ใหญ่แฮง โอ้ ได้เก็บกันทุกคน
เก็บกันทุกคน ญาติล่ะ ญาติล่ะ
ออกหมู่ใหญ่แฮงครับ อ๋อ
เข้าไว้ตรงนั้นแหละเด้อตา
อ๋อ กิน
เข้าไว้ตรงนั้นแหละ
เริ่มจากพี่ก่อนก็ได้ เอ้า คุณออกหมู่ใหญ่แฮงครับ
ตัวนี้สิบานแล้วเนาะ
นี่แม่
โอ้ย
จุ่มนี่แม่โปมัน
ปวกขาวใหญ่เด้อ บ่ได้แม่นปวกขาวขน
แม่น นี่แม่หานมันยังว่า โอ้ กับมันย้ายหมู่เดียวกันเด้นี่
หมู่เดียวกันแต่มัน
อ้อมโพน อ้อมโพนไปพุ่น นี่จุดนี้บานกว่าหมู่นี่แม่หานเพิ่น
มันปกปกอยู่นี่
นี่เต็มกระตาแล้วครับ เดี๋ยวเป็นหาปุติขันคนเดียว
หาปุติ
ทีนี้ได้เก็บกันทุกคนเลยครับ นี่ แล้วพ้อนี่ดอกหนึ่งอยู่ใต้ อยู่ใต้ เออเนี่ย
เพิ่นมาทันได้ถ่าย
ต้องเคลียร์เบิ่งดีๆ เด้อ
พุ่นดอกหนึ่ง
นั่น
เห็นบ่
เห็น
นั่น เอา
ต้องเคลียร์เบิ่งดี
ๆ มาทางนี้บัดนี้ หมู่เดียวออกใหญ่แฮง
หมู่ใหญ่
แล้วเราก็ย้ายออกไปใกล้นำ
บ่ บ้านนี้มันกำลังสิออก ข่อยก็ได้สามดอก ใกล้
ๆ กำลังเริ่ม บ้านเฮาก็สิเริ่มคือกัน
นี่หม่องนี้มันแม่หันมันย้ายไป
แม่น บ้านเฮาสิเริ่ม
หม่องนี้มันบานกว่าหมู่นะ
แม่น มันก็เลยใหญ่เนาะ
เห็ดปวกขาวใหญ่เด้ บ่แม่นเห็ดปวกขาขนเด้อ
แม่นบ่
แม่น ปวกขาวใหญ่ตัวนี้
บ่แม่นเห็ดขาขนเด้นี่ ปวกขาวใหญ่เลย
ขาขนบ่จะออก
มันบ่จุ่ม
ขาขนบ่จะออกในโพน
มันบ่มีจุ่มใหญ่
โอ้ หาดีๆ มันออกอยู่แล้วนี่แหละ
โอ้ นี่แหละ
นี่ จุ่มนี่งามๆ เลยครับ
พี่ มันอยู่พี้เตี้ย พี่ มันอยู่พี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ให้เบิ่งนำ ให้เก็บนำ
อู้ ขาอ้วนๆ เลย
บ่เก็บดอก
ขาอ้วน
มันมัน
ให้เราซะ
มันมัน เอา
เคลียร์ อย่ากบเคลียร์
เอา เก็บป้าน้อย
เก็บเอา
เก็บป้าน้อย ยายกบหยาดล่ะ เอา ยายกบ
เอาให้เราแน่
เอาให้เราแน่ เราบ่ได้
เก็บเอา เก็บเอา
เอา
หมูเฮาแก้มเอาให้เราแน่
พี่ยกพี่เตี้ยบ่ล่ะ แม่ทำเขาเอากันหลาย
ได้หรอ นี่ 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 หัวกระสุน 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 เอา
กำลังออก เห็ดกำลังออก เจ้าก็เอาจกนี่เป็นหยัง จก จก เออ
ขออีกสองดอกบานแล้วครับ
อะไรเนาะ
สัญญาณที่ดีแล้วเด้อครับนี่ เห็ดปวกก็ได้เก็บแล้ว
เห็ดละโงกก็ได้เก็บ เห็ดปวกก็ได้เก็บ
ดอกตูม
กำลังตูมกำลังงามเลยเนาะ มันซ่อนบ่พี่น้อง ดอกเห็ด
เห็ดผึ้งหวานครับ เก็บเลยยายกบ
เก็บเลยนะ
มันเนียนยาก
สีมันใบตอง
สีใบตอง
กลมกลืนกับธรรมชาติ
กลมกลืนกับธรรมชาติ
โอ้ อันนี้ยายอาจเก็บ ทั้งสี่ห้าดอก
เก็บเด้อ
ผึ้งหวาน ผึ้งหวาน
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปขาย ให้แกแบกให้แกถ่าย
เก็บเลยยายกบ
โอ้ ถ่าย ถ่าย
นี่สอง นี่ดอกหนึ่ง
จ้ะ
ดูใบไม้บัง
ไม้บังไว้ ค่ะ
ผึ้งหวานก็ออกแล้ว เจอบานๆ อีกดอกครับ อุ้ย ผุ่นจุ่มหนึ่ง ผุ่นจุ่มหนึ่ง มีจุ่มอยู่ครับ ผุ่นจุ่มสวยๆ นี่จุ่มสวยงามอยู่ หวานครับ บานอีกแล้วครับ มีบาน มีจูม มีไข่แล้วครับมื้อนี้
คนก็เข้ามาป่าเรื่อยๆ แต่สวดสวดเนาะพี่น้อง
พอดีดอกซ้ำจานเลยครับ
โอ้ย
ซ้ำหน้ายาอีกแล้ว ปิดหน้ายาอีกเลยนี่
มันออกก็ได้นี่
พ้อดอกใดก็บ่พลาดดอกนั่นเลยพี่น้อง เห็นบ่
อีกสองตุ่มงามๆ ครับ
สุดยอดเลยตูมสอง สองตูม
อันนั้นเบิด นี่เห็ดดำนี่ กำลังคุยโทรศัพท์กะโตกะโตบ่ได้ใช่
บานอีกแล้วครับ พี่และน้อง อุ้ย คู่นี้สวยงาม เพิ่นย่านน้องเพิ่นเปียกฝน กางฮ่มให้น้องเพิ่น อุ้ย คู่นี้ก็สุดยอดครับ
สุดยอดเลยจ้า
เก็บพี่เพิ่นก่อน พี่เพิ่นกำลังงะ เอ้ย สองดอกนี่ก็แกงอิ่มแล้วนี่ สุดยอด น้องเพิ่นอยู่ใต้ กางฮ่มให้น้องเพิ่น อุ้ย แต่ละดอกครับ
ซ่อนอีกล่ะ แต่ละดอก
แต่ละดอกเห็ดป่านี่
แย่โดนซ่อนคักเลยพี่น้อง
เอาเลย ค่อยสิได้เปลี่ยนกระตาก่อน
อู้ ผู้รับเหมาใหญ่ก็มาแล้วครับ ฟ้าว ฟ้าว
ฟ้าว ฟ้าว
ฟ้าว ฟ้าว ผู้รับเหมาใหญ่มาแล้ว ผู้รับเหมาใหญ่มาแล้ว คำรามแล้ว ได้งัวลงออกจากป่าแล้วพี่น้อง นี่เป็นเห็ดปวกขาขนครับ เพิ่นสิออกแต่ในโพน แนวขาขน ขาสั้น ชนิดนี้เพิ่นมักแต่ในโพน นี่พาพี่น้องมาออกจากป่าแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับนี่ ถือว่าหมานกันทุกคนอยู่ หมานกันทุกคน เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งเพิ่นก็ออก นี่ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้ว ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ตาเพ็งขยานมาตลอดครับ
ได้คนละตาสองตาพุ่นละจ้าพี่น้อง
ครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝนลงเม็ดแล้ว
ฝนตกล่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่จ้า
หมานกันทุกคนนะครับ ป่าคนาตาตุ่ม
แม่นจ้ะ ไป